สบายดีพี่น้อง สิ 9 โมงแล้ว สวยเนาะ ทั้งโทรศัพท์ ทั้งขาตั้งกล้อง เอาขาตั้งกล้องมาให้พ่อหน่อยเลย โอ้ย กูหน่ายมึงเด้ จะแม่นมึงสกปรกคักเนาะ ทั้งสูทนอน สูทไถนา แม่มึงเอ้ย สอง สี่ ห้า เอาควายเฮาห้าโตบ่ มึงได้ยังเวีย ในสาย บ่ ไปหาในสาย หลายติ <coughs> เอิ้นให้บ่าวซีนเอาน้ำมาเร็วๆ
ผู้ไทยนะ ไป ขี่หาย ผู้ไทยคนเดียวหาย
อีหยังนั่นน่ะ อีหยังนั่นน่ะ กะปอม เออ เห็ดเผาะ
ผู้ไทยมาแล้ว พอหายซ้ำ
ไปนั่งกินเผ็ดเฉย
บักกระโดดปุ๊บ อ้วน อ้วน ไถนา จุ๋ย
เอิ้นบ่าวซินเอาน้ำมาให้ลูกเร็วๆ
ลูก
โอ้ บ่าวซินหิ้วน้ำมาแน่
บ่าวซิน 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 หิ้วน้ำมาแน่ ใส่ไว้ดีๆ เลยอยู่
แล้ว แล้วให้อันน้องหน่อยนะ ให้น้องหน่อยแล้วแหละ ให้น้องน่ะแล้วหรือยัง
ให้น้องนะ ยังให้น้องอะ กำลังไถ
<coughs> ไผสิไปหาหน่อไม้กับกู ไผสิไปหาหน่อไม้นำกู
จักมื้อสิชวนพวกหนึ่งไปหาเห็ดก่อน ไปไถนาแล้วไปหาเห็ดแล้วหนู
หามาไผสิไปหาเห็ด
ไผสิไปหา อยู่ไถนา
มากินข้าว
ไปหาล้างมือไหม มึงดูสูทนอนกับสูทไถนาน่ะ โอ้ย จะแม่นมึงสกปรกเด้
บ่ได้สูงมาก
มึงเป็นลูกไผเดี๋ยวนี้ บ่ มึงเป็นลูกไผ ถ้ามึงตอบว่าเป็นลูกกูแล้วให้มันฮู้จัก สกปรกฉิบหาย
โอ้ยซี
ศูนย์รวม อันนี้
เอ๊ะ หมอร่วมผู้จะว่าอะไร
เมื่อกี้ไม่ร่วมก็อีเมซ้อนมาเมื่อคืนนี่นะ
จับ
วะ
รู้จัก
หมอร่วมค่ะ
แต่ออกมา นี่ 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 ตั้งบ่อนโน่นนี่
หน้าไทย ซีไฮตรงนี้
นี่ให้คุณ ให้คุณ
ซีไฮ
มาเลยแม่
ซีไฮลงมาแล้วก็ซีไฮ มาสิเนี่ยแต่น้อง
จิโน่
แล้วก็น้องแค่นั้นแหละ
น้องเด้อ
นั่งดีๆเด้อ ไข่ออกเด้อ
ให้หัวใส่ถุงเลย
นี่มันอยู่ปากเวีย
เดี๋ยวกูสิ
ปากโป่งเลยเวีย
บ่กล้ากินข้าวอีก เต้าแตกอีกตัวนึง
นอนสบาย
โอ้ย เดี๋ยวที่มันสิเทอันนี้ใส่จาน
ถ้วยดิ
อย่าไปมันส่วนซ่านะ
บ่ต้องเทในอันนั้น
นี่
อีหยังมึงก็ไปเทใส่จานอีหยัง อย่าพาเทลูกตัวนั้นนะ
เอาแกงไก่บ่
อันเดียวกันนั่นแหละ เอาไว้ก่อน เปิดออกนะฮะนะ แล้วกินหาโลด
เอาไปไว้ลูก
เปิดได้ กูแห้งกะหิวนี่ สิไปไหว้เฮียงไว้หาแหละ โอ้ย สาธุดิ
เอาไปไหมนี่ น่ะ นี่ไงเอ้ย ถ้วยนี่
เดี๋ยวมึงแดงไปใส่เส้น
หาหน่อไม้นี่เด้อสา เอาหน่อไม้นำ
ใช่ไหมสู
อ้อมอ้อมอ้อม
เตรียม
กินข้าวเด้อป้าลุง
สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุง
มาเตรียมตลาด
โอ้ ลุยสู แกงไก่
กูไปไหน
กลับมานะ
กลางบุกเวียงนะ
บ่มีลาบอันแซ่บๆ สู
ขออนุญาตเด้อค่ะ สวัสดีครับ
บ่ชิมไปนะ จีโน่ยังไป
อย่ามา เฮียสัก อย่ามา โน่ยังมันตรงกลาง
กินข้าว กินข้าวคลุกข้าว แล้วกูสิเอาจอกมาสู่เอ้ย จะประดับบ่ มาเฮ้ย มาเฮ้ย
ขึ้นแล้ว
บ่อนได้เห็ดเผาะนะ ในข้างหน้านะ
ข้างหน้าแหละ
มือหนังกูไป
มือมันน่าจะออกคุณอา มันซ้ำหน่อยๆหนึ่งเนาะ
ขวดแตก
ซ้ำเม็ดหินเม็ดหยังนี่ ป้าดินขี้ดิน
แมงไม้นี่นะ
ดินขี้ดินขาวติดมือคากอะลี
หมวมันพอ
ขออนุญาต
ลงมาฮีนสู่ เบิ่งห้ากับ7 โมงอยากกินข้าวเลย
จะแม่ซ่านะเฮ้ยบ่ได้คืนยังเนาะ
บ่ได้ขืดหยังขืดอยากแต่กินข้าว
กินข้าวยาย
ไถหน้าห้างกันแล้วเครื่องให้
ไทยเลยจักเล่าไปเที่ยว <laughs> ตาม
อันน่ะ <coughs> ไม่มาเดี่ยวให้หน้าเป็นได
3-4 รอบ
หาแนวมาตัด
ใหญ่ในตัวนี้กัน
ไม่พาผ่านะพวกพากันจูด
มันก็เกินไปอยู่โน่เอ้ย
บ่ได้ขืดหยัง
กูน่ะพันในล่างก็มี
อืม
แม่เอื้อยมันได้ลงครับแม่เอื้อยมัน
เออยังพันในลงหอนให้หน้าจ้ะ
โอ้ยละไทยยังก็ได้ครึ่งให้
มักเสือเหลืองนี่ห่างขาดเฮ้ย
เฮาได้เรื่อง
น้องก็ลงมากนะ
มันหัวดีเด้อเฮ้ยบักเสือเหลืองนี่เด้อ มันหัวดีเด้อบักเสือเหลือง
มองจากบาทเลยเด้อยาย
มันหัวดีกับกูเนี่ย
มองจากบาทเลย
กูสิจัดมันอยู่ ไม่ใส่เกลือมึงนะ
เกิดไปใช่ไหม เกิดเลยนะ
ไปหาน้ำใหม่บ่ยาย
บ่สิมื้อหน้า
อืม อันนี้
ยืมเจียมเนี่ย <laughs> ที่ไปเสาะน้ำใหม่
ไปหาหน่อไม้ใส่หัวปลาเสียม
มึงสินไปแล้ว เอ็งว่าเอ็งสิไปเองนะ เอ็งยังไม่ได้กิน
อืม
<coughs> ไม่ได้รายได้ได้เองนะคันหาบ่ได้เองเข้าตลาดได้
อืม
อืม
ไพ่บอกให้พากันไปขี้ดินนะ ขี้ดินติดมือเขาติดมือ
สุดแล้วจะหายละซุ
ได้บ่ละให้
เลือกจะหายเดี๋ยวนี้
ไปนาสามหน่อย
ไปไทยหายหน่อยนะมักอวดบ่
บ่สะเอื่อย
บ่
หน่อยไหม
เหนื่อยไหม
ส่วนหน่อยนุท้ายส่วนหน่อยส่วนใหญ่
เอาอ้วนได้ถึงอย่าง
ให้บักอ้วนส่วนใหญ่ มันเฮ็ดจิมันน่ะ
เขาเอาตื่นสวย
มันทิวทิวบ่ลงให้เนาะ
เออทิวทิวหนังเซ้ยคือวันนี้นี่
เออกูนั่งตอนไหนกูมานอนนะ
เนาะตอนเลยคือมันพอเลยเออไทยเจ้าไทยแบบมึงถึง
กูไม่ได้นั่งนะ เออ
เก็บเห็ดพอเห็นเนาะ
เฮ็ดเลยกูบอกเงา
ไปไปแล้ว
พี่น้องบ่ทั้งลาบสิ้นบ่
บริยานเรียนเสมอ
บ่เทิงก็ใส่มือยาวๆ เอาบ่วงน่ะสดโลด
เอามืออีนางมาได้หนู
ยังปวดกล้ามเนื้ออยู่ <laughs> สู้ก็ยังบ่ได้ นอนตื่นเดี๋ยว6 โมงป๊า หลับจำตาย
เขานอนบ่แล้วกูยังบ่ได้นอนเมื่อคืน เที่ยงคืนกว่ากูยังบ่ได้นอน
นี่คนนี้หลับ
กูอยู่ในตู้ผู้เดียวกู
ตื่นมาเปล่า ฝนตกอยู่นะ
อีแม่ย่างมาอีแม่ว่าสินอน อีแม่โดย อีแม่สิมานอนอยู่บ่บ่แม่ย่างมาเบิ่งซื่อ
นอนตู้คุณบอกยังหมดกินหัว
ว่าอะไรก็ถึงเจ้าหัวหัวขึ้นหัวเหรอ
มันเป็นหยังบ่บางหลังบ่ หือ
นักยา
มันกินยา
ลุงๆซิงลิงอยู่
กินยาหลาย
ซิมอยู่ในหม้อคือบ่เห็นจางวะแกงไก่น่ะ
หมอค้า
เท่าสกุลนะ อืม
หนังหนาวดอกฮะ
อืม มันหมุนอุ้ยปุ้ยพอแห้งเลยมึงน่ะ ชอบน้องทิวเขาดูอยู่นะ
บอก
เอาหน่อมึง
ตีแล้วปะ เห็นไรเรื่อยๆ แรงไงใกล้ไทยได้แลนนะ
ไหวมึงเอาจะเสือ
เห็นไหมทุก
โอ้ยจะกินยังปลาเดี๋ยวไทย
ชายชุกกับบ่ถือลงมา
มาจืด
เจ็บคอ ไว้ถึงอยากกินยากินยาเกิด
เตรียมหาที่คอ
ขนมติดคอ
คิดว่ามันเศร้าออกเนาะเฮ็ดเพาะ
เซมหะมันก็จะเยอะ
เฮ็ดเพาะฝ่ายเนาะออกแล้วเนาะ
เซมหะ
อืม
ยังเซมหะเนี่ยเข้าใจอยู่บ่
อืม
อืมอืมอืม
ได้มัน
เออต้องตีคอเนาะ
สี่หน่วยมึงเข้าใจอยู่บ่
เข้าใจ
อือ
มันก็
มันหล่นลงมึงสิเป็นอะไรนี่
เจ็บ
เจ็บแล้วแต่เก่ามันนี่แหลมจีเนี่ย มันหนูเจ็บ
ตัวเก้านะไม่เลี้ยวมันกอก
มันเหมือนซ้ำหนาเลย
ซ้ำหน้า
หน้าสาม
มาอย่าสามแล้วเหรอ
ซ้ำหน้า ซ้ำหน้ามันเป็นอะไร
ได้
มันจะมาซ้ำเลี้ยว
กูสิไปบอกแม่ใหญ่ใหม่ เราเอาจากหาหนานี่
ยังมีเห็นใต้อยู่
เฮ้ย
อืม
โอ้ยเราประกล้าตีดอกไปนี่ รู้เอาสิเรากะ
มึงจะเสียงก็ได้มาด่าอะไร แล้วจับแล้วกันน้ำเสียมแหลนเลย เกาะหัววะ ได้เหรอ มกก็คือไปเลย
คนหลาย
อาเตียงเป็นยัง
เอาหนึ่งเฮ้ย
เนาะ ลมจะให้
ไอ้นี่ป้ามีไหนอยากให้
บ่ลงบ่ได้ดอก
น่าเหือมันล้ม
ข้าวเจ้าน้ำหวานจังไห้ก็ด้วยนี่
ต้องให้ได้ติดกัน
อื มหวานลายแท้ ดำแต่หน้าโน่นน่ะล่ะพ่อ
ต้องให้จะ ต้องจะนอนมาจึงเอาลงหน้าเทิน
อืมสิเอาลงมาหยังว่าอยู่พุ่นล่ะ ขายมาเฝ้า
ตรงตาแคมตูบนวลเด้ยังกันนะ
โน่
มันห่าง
แพงจริง
ทั้งสองถุงนี่เนาะ
อืม
มันอยากจะให้
นั่งคงก็
เหลือน้อยเดียวหนึ่งสูคุณสิย้านหยังบ่
เอาละ หายหน่อย
เห็ดจักทงได้ไงเลย
เออชี้ท้อง
อืม
อืมทงให้
อืม
ตรงนี้กับทางนี้
อยู่โน่นน่ะมันบ่งาม
คงละ10
มึงเขียนเนี่ยทง15ลงเห็ด จะเขาพวกสิบสอง
เดี๋ยวไปกินเขาเลย
ฮะ
ไปกินเขาเนาะ
หน้าน้องมังกรพุ่น ทั้งหลุมทั้งยาง
เฮ็ดไว้ให้สุกินอยู่นี่เด้ แล้วสุสิไปกินอยู่ไสซั้นน่ะ บ่ เดี๋ยวน่าสู
อยากเรียน
เขาไม่อยากกินเหรอ
เออตัดคืนมาครับ
เห็นไว้หลายๆเห็นไว้แล้วก็มากิน แกงไก่แซ่บๆพี่น้องเท่ไหม
ขายก็ซื้อให้สู้กินทุกมื้ออันนี้มันหน่อยแม่
อ้วนเท่ไหมลูก
แกดูตัว
อร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ พี่โนนอนรับขังอยู่เมื่อคืนนี่
ตัวโน่ตัวโน่
เปิดแอร์บ่
ตาย
จน7 โมง
ครับใช่
เปิดแอร์บ่เยอะ
นุ่มเปิดน้อยเดียวแล้วนุ่มปิดเปิดพัดลมเลยครับ
จน7 โมง
อืมมีพัดลม
พัดลมกาดังจะได้ใส่ไป ดึงให้เข้า
ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ติดตามด้วยพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้าสบายดีทุกคน อร่อยเหาะ
ตัวโน่